ได้ฟังวลีที่ท่านอาจารย์กล่าวแล้วรู้สึกไพเราะแล้วก็น่านำมาสนทนา ที่ท่านอาจารย์ถามว่าวันนี้ทำดีพอหรือยัง
มองไม่เห็นเลยผ่านไปว่าดีหรือเปล่าหรือเป็นอกุศลใช่ไหมคะจนกระทั่งไม่รู้ว่าวันนี้ค่ะดีพอหรือยังหรือว่าดีขึ้นได้อีกแม้เพียงเล็กน้อยนิดหน่อย กาย ดีพอหรือยัง วาจา ดีพอหรือยัง ใจดีพอหรือยัง แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ จากการที่ไม่รู้ไม่เข้าใจธรรมะแล้วก็เข้าใจหน่อยหนึ่งนิดหนึ่ง ดีขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะพอหรือยัง ถ้ามีการเข้าใจวันนี้แค่นี้พอสำหรับวันนี้แต่พรุ่งนี้มาอีกแล้วดีพอหรือยังที่จะเพิ่มขึ้นอีกทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะละเลยอกุศลเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นผู้ที่ละเอียดและคำนึงถึงอกุศล และรู้ว่าขณะใดที่กุศลไม่เกิดขณะนั้นเป็นอกุศลค่ะ ก็จะมีการระลึกได้สำนึกได้ว่าเพียงตื่นขึ้นมาต่อจากนั้นน่ะดีบ้างไหม แม้ระหว่างนั้นน่ะที่จะก่อนรับประทานอาหารกำลังรับประทานอาหารหลังรับประทานอาหารเนี่ยเราดีไหมหรือว่ามีโอกาสที่จะดีแต่ก็ไม่ดีตอนนั้น นี่ก็คือความละเอียด แม้แต่การฟังธรรมะเช่นเดียวกันนะคะ ใจนี่ค่ะ ฟังรู้เมื่อหมดเลยเป็นขันธ์ไม่ใช่เรา แต่ดีพอหรือยัง โกรธนิดนึง หรือว่าโกรธมากๆเลยลืมไปแล้วดีพอหรือยัง ดีขึ้นอีกหน่อยทีละเล็กทีละน้อยก็ได้
ศึกษาธรรมะว่าไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลไม่มีเราเนี่ยก็เป็นการขัดเกลา
ถ้าดีเพิ่มขึ้นเพราะว่าเข้าใจและดีเพิ่มขึ้นก็ยังเป็นเรา มากมายสักแค่ไหนที่จะต้องขัดเกลาถูกต้องไหมคะวันนี้พิจารณาดูเรามีอะไรที่ควรจะทำได้ที่ดีแต่ไม่ได้ทำพอรู้อย่างนี้นะคะวันรุ่งขึ้น สิ่งที่คล้ายๆวันนี้แต่เราก็มีการทำความดีเพราะว่าได้เริ่มเข้าใจแล้วว่าวันก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะทำดีก็ไม่ได้ทำแต่ดีขึ้นอีกทุกวันทุกวันนะคะก็ยังเป็นเราเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ดีเพราะฉะนั้นกว่าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนสามารถที่จะรู้ว่าไม่มีเรา และก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกว่าจะดับกิเลสหมด